สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอย่างร้อนนะครับวันที่ 8 เดือนกันยายนปี 2022 นะครับเมื่อวานนี้ในพื้นที่ทางเหนือของอิราวดีมีกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF นะครับที่ดักซุ่มโจมตีทหารมินอ่องหล่ายตามฝั่งแม่น้ำชินวีนะครับเมื่อวานนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับกองกำลังทหารมินอ่องหล่ายใช้เรือรบเข้าไปในพื้นที่ประมาณ4ลำนะครับเพื่อจะเข้าไปยังกองสกายแต่กลุ่มปกป้องประชาชนท้องถิ่นนะครับมีอยู่หลายกลุ่มด้วยกันที่ดักซุ่มโจมตีทหารมินอ่องหล่ายขนอาหารการกินเข้ามาในพื้นที่นะครับเรือก็เป็นเรือรบพวกมินอ่องหล่ายที่เข้ามาในพื้นที่นะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มใส่เรือพวกมินอ่องหล่ายทำให้เรือทหารมินอ่องหล่ายจมลงไปในแม่น้ำอีก2ลำนะครับแล้วส่วนที่เหลือหลบหนีออกไปจากพื้นที่นะครับทหารมินอ่องหล่ายบางคนก็กระโดดลงน้ำนะครับที่อยู่กลางใจแม่น้ำชินวินนะครับทหารมินอ่องหล่ายหนีตายกันเกิดขึ้นหลายนายด้วยกันครับที่กระโดดลงไปแม่น้ำเนื่องจากกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้ปืนเล็กปืนน้อยยิงเข้าถล่มใส่เรือพวกมินอ่องหล่ายที่จะเข้ามาในพื้นที่แม่น้ำชินวินนะครับเมื่อวานนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ 40 นาทีนะครับทำให้ทหารมินอ่องหล่ายสูญเสียไปจำนวนมากนะครับพร้อมกับเรืออีก2ลำที่จมลงไปในแม่น้ำชินวินนะครับทหารมินอ่องหล่ายเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 12 นายนะครับแล้วบาดเจ็บเกือบ 20 กว่านายที่จะเข้าไปในพื้นที่นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนรวมตัวกันมีอยู่หลายกลุ่มด้วยกันครับเฝ้าตามแม่น้ำชินวินนะครับแต่ทหารมินอ่องหล่ายใช้เรือหุ้มก่อเข้ามาในพื้นที่นะครับคิดว่ากันกระสุนกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับแต่สุดท้ายน้องๆเยาวชนใช้ปืนขนาด 60 มม.ยิงเข้าใส่เรือพวกมินอ่องหล่ายนะครับทำให้ได้รับความเสียหายเกิดขึ้นที่อยู่ในพื้นที่แม่น้ำชินวินนะครับ หลังจากนั้นทหารมินอ่องหล่ายใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อจะมาช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองที่อยู่ตามแม่น้ำชินวินนะครับกองกำลังทหารมินอ่องหล่ายใช้เฮลิคอปเตอร์ประมาณ2ลำนะครับเข้ามาในพื้นที่ในช่วงเวลา 4 โมงกว่าๆของเมื่อวานนี้ครับแล้วมายิงจรวดลงใส่กลุ่มน้องๆเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับทำให้พี่น้องชาวบ้านได้รับบาดเจ็บเกิดขึ้นหลายคนด้วยกันครับเนื่องจากทหารมินอ่องหล่ายใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีตามฝั่งแม่น้ำอิราวดีนะครับแต่อีกลำหนึ่งค้นหาผู้รอดชีวิตนะครับทหารมินอ่องหล่ายที่อยู่ในน้ำบางคนก็ยังไม่เสียชีวิตนะครับบางคนเสียชีวิตก็จมลงไปแม่น้ำนะครับส่วนที่รอดชีวิตก็อยู่ตามฝั่งแม่น้ำชินวินนะครับทหารมินอ่องหล่ายใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามารับพวกพ้องตัวเองที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ยิงจรวดลงตามฝั่งแม่น้ำชินวินประมาณ 7-8 ลูกด้วยกันครับกลุ่มน้องๆเยาวชนต้องถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่นะครับถ้าอยู่ตามฝั่งแม่น้ำชินวินอาจจะถูกจรวดเฮลิคอปเตอร์ที่ทหารมินองลายยิงโจมตีนะครับเมื่อวานนี้หลายจุดหลายพื้นที่ด้วยกันครับตามฝั่งแม่น้ำชินวินพี่น้องชาวบ้านต้องวิ่งหนีกันเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับทหารมินองลายโกรธแค้นกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับที่ดักซุ่มโจมตีเรือหุ้มเกราะทหารมินองลายที่จะเอาอาหารการกินเข้าไปในพื้นที่ภาคสกายนะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับหลายจุดหลายพื้นที่หลายชั่วโมงด้วยกันครับทหารมินองลายใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาลาดตระเวนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับบินไปบินมาอยู่หลายรอบด้วยกันครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่จังหวัดมงยานะครับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่มPDFท้องถิ่นไปวางทุ่นระเบิดไว้ข้างทางนะครับเนื่องจากมีสายข่าวว่ากองกำลังทหารมินองลายจะเข้ามาในพื้นที่จังหวัดมงยานะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนไปวางทุ่นระเบิดไว้ตามข้างทางนะครับทหารมินองลายเข้ามาในพื้นที่ประมาณ 9:50 น.นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนจุดชนวนระเบิดทำให้ทหารมินองลายได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า 20 นายนะครับมีรถบรรทุกอีก 3 คันนะครับที่จะเข้าไปยังเมืองมงยาทหารมินองลายเอาอาหารการกินหรืออาวุธอะไรต่างๆนะครับเพื่อจะมาสมทบทัพตัวเองที่อยู่ในพื้นที่เมืองมงยาใกล้ๆกับหมู่บ้านเลกันนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนมีกันประมาณ 30 นายนะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับทหารมินองลายยิงตอบโต้ใส่กลุ่มน้องๆเยาวชนนะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ 40 นาทีทำให้กลุ่มน้องๆเยาวชนได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไป 2 นายนะครับแล้วบาดเจ็บสาหัสอีก 3 นายด้วยกันที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดมงยานะครับใกล้ๆกับหมู่บ้านเลกันนะครับทหารมินองลายเข้าไปในพื้นที่นะครับเพื่อจะเอาอาหารการกินเข้าไปสมทบทัพตัวเองที่อยู่ในพื้นที่กองสกายนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐกะฉินนะครับทหาร KIA ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF นะครับเมื่อวานนี้เข้าโจมตีฐานทัพมินองลายที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกของเมืองหมอกนะครับกองกำลังทหารมินองลายที่มาตั้งฐานอยู่ในพื้นที่อยู่2ฐานด้วยกันครับกองพันที่77หรือกองพัน88นะครับที่มาตั้งฐานอยู่ในพื้นที่ แต่ทหาร KIA ร่วมกับกลุ่ม PDF นะครับเมื่อวานนี้ในช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับแล้วมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับทำให้ทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากทหารมินองลายกองพันที่77มีอยู่2กองพันด้วยกันครับที่เข้าไปประจำการอยู่ในพื้นที่ทหารกะชินร่วมกับกลุ่ม PDF เข้าโจมตีอย่างหนักนะครับตั้งแต่วันที่4ที่ผ่านมามีการสู้รบกันเกิดขึ้นเกือบทุกวันนะครับแต่เมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินองลายใช้เครื่องบินขับไล่หรือเฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีอย่างหนักนะครับทำให้ทหารกะชินหรือกลุ่ม PDF ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับทหารมินองลายใช้เครื่องบินขับไล่หรือเฮลิคอปเตอร์เข้าไปโจมตีอย่างหนักนะครับเพื่อจะเข้าไป ช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ทหารมินอ่องหล่ายเข้าโจมตีหลายพื้นที่ด้วยกันครับทำให้ทหารกะฉิ่นเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 10 นายด้วยกันครับทหารมินอ่องหล่ายอาจจะโกรธแค้นทหารกะฉิ่นที่เข้าไปโจมตีฐานกองพันที่ 77 หรือกองพัน 88 นะครับก็เลยมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับตั้งแต่วันที่ 4 ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้วันที่ 8 ก็ยังสู้รบกันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับพี่น้องยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับมิสุงค่า